โอ้โน
เฮ้ย
วันนี้ไม่ใช่วันของเอวาจริงๆนะคะเนี่ย
เกลือ
ของบูจังนี่โบเบเลยนะคะ
เราจับมือกันนะคะถึงจะไม่ได้ตัวช่วยอะไรแต่ว่าเราได้กันและกันก็เพียงพอแล้วค่ะ
จับมือค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ใต้โต๊ะเลยไหมคะใต้โต๊ะเลยไหมไป
เฮ้ย
เราไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละจริง
ชวนเอวาไปทำอะไรใต้โต๊ะคะเนี่ย
เก็บยางลบค่ะเก็บยางลบพอดีว่าหลายก้อน
ยังลบอยู่ยังลบ
เก็บยังโล
เก็บนานๆหน่อย่
ใช โอเคสำหรับวันนี้เรามากับเกมที่สุดในใต้ล่านะคะ เรามีตัวอย่างมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างนะคะก็คือใครเดบิวต์คนแรกสุด
อืม
อืม
แล้วพอเราได้อย่างนี้มาแล้วเนี่ย เราก็จะให้แขกผู้รับเชิญของเราชูป้ายขึ้นมาพร้อมกัน 3 2 1 ชูป้าย ถ้าทุกคนตอบถูก ทุกคนจะได้คนละ 5 คะแนน
ก็คือถ้าเรียงลำดับถูกกันทั้ง3ข้อก็จะได้คะแนนเพิ่มมาอีกใช่ไหมคะ
ใช่ ได้คะแนนเพิ่มอีก 5 คะแนน เป็น 10 คะแนนไปเลย
อืม
ชิ้นไหนราคาแพงที่สุด เยตตลีคิวพอสเกต
เยตลี
แฮร์รี่พอตเตอร์
อะไรอะไร
และตุ๊กตาเจลลี่เบนดี้
แยดค่ะแยด
เยตตลี
แฮร์รี่พอตเตอร์
เย
สระเอสระเอ
คุณแม่พูดออกมาเป็นคำอะไรนะคะเอวาฟังไม่ทันค่ะ
เมื่อกี้เรียก
อืม
แบบว่า
ว่าตัวเองไม่ทัน
เรื่องอะไร
เย็บ
จริง
ไม่รู้
ผ้าค่ะเย็บแบบว่า
yes yes
อ๋
โอ๊ยแบบ
yes
อยู่ดีๆเสื้อก็ขาดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ อ๋อ
อ๋อโอเค แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาทายกันเราจะมาหมุนกงล้อกัน
โอเคค่ะจะอะไรก็มาเลยค่ะพร้อม
เฮ้ย
โอ้ยมันผ่านสีฟ้าไปแล้วโอ้ย
คะแนนมีผลทันที
ว้าว
ต่อไปบูจัง เอาแล้วนะ ได้เป็น
ได้ ได
ป้องกันเกมล้งโทษหนึ่งรอบ
ก่อน
อ๋อ
ขอร้องแล้วค่ะวันนี้ช่วยมาว่าพอแล้วขออะไรดีๆกับเขาบ้าง
สาธุ
ค่ะ
ช่วยภาวนาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ちょっと待ってください。
พลาดครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกลือครับผม พร้อมที่จะตอบแล้วใช่ไหมคะทุกคนเอาแล้วนะ
พร้อมแล้วขอใช้สิทธิ์เรียง
เทสิ เทเลียงเหรอเอาแล้วนะ3 2
ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ
1เปิดคำตอบครับ
บีค่ะ
ของหน้าตาแบบนี้อาจจะแพงก็ได้อ่ะใช
ไม่รู้เหมือนกัน
่
อันบีมันแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ
คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ นี่ครับผมแพงที่สุดคือตุ๊กตาเจลลี่บันนี่และตอนนี้
เย้
สายแบกของบ้านแดง
คุณเอวาเลียจะต้องโดนลงโทษ
เฮ้ย เอวาไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอวาก็เป็นแค่คนไม่มีสิทธิ์คนหนึ่ง
แต่คุณเอวามีสิทธิ์จะรักบูจังนะคะ
อา
เอาแล้ว
เราลงไปเก็บยางลบกันใต้โต๊ะอีกรอบไหมคะ
เอ้ยอยู่ดีๆยังลบก็ตกอีกแล้ว
แล้วก็บทลงโทษคราวนี้นะคะจะเป็นการพากย์เสียงด้วยมุกเสี่ยวขอเป็นเสียงแบบเกเรที่สุดเท่าที่จะทำได้ได้ปะ
ได้ค่ะ
ถ้าชีวิตน้องยังขาดความหวานลองเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพี่ไหมคะ พยายาม
ทำไมมันดูชาไร่มากกว่า
เอ้ย นั่นสินั่นสิ
ความเป็นชาวไร่ในตัวเอวามันปกปิดไว้ไม่อยู่จริงๆ
เป็นพี่สาวเป็น
ข้อต่อไป ใครเป็นแฟนโปเกมอนก็โปเกมอนตัวไหน หนักที่สุด
My God อะไรวะเนี่ยดูโปเกมอนแต่ก็ไม่รู้น้ำหนักเว้ย
อี
เขาต้องแบกหัวหอมไว้ที่หลังนะคะเป็นสัญญาณว่าเขาน่าจะต้องหนักที่สุด
อุ๊ย
อย่าไปคิดว่ากระดองจะหนักนะคะต้องมีการเลือกมาเพื่อหลอกพวกเราเหมือนกับกระต่ายโง่ๆเมื่อกี้นี้
ชูคำตอบ
C ค่ะ
บีค่ะ
ทุกคนตอบ B โดยไม่ได้นัดหมาย
เอวาพูดว่า C แต่ว่า B ก็ได้ค่ะทุกคนตอบ B หมดเอวาไป
เอ๊ะ
B ก็แล้วกันค่ะ
คำตอบก็คือปุ๊บถูกต้องนะคะผม
B ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช
B ฮะน่าเสียดายที่คุณสยามได้
่ โอ้
5 คะแนน
โดนเก็บลงโทษด้วย
อืมผู้ชายอะฮะ
ก็จะต้องเจอกับการพากย์เสียง
โดนหลอก
ไปเลย let's go
รอบนี้ขอเสียงแบบคุณยาย
คุณยายได้ค่ะ <clears throat>
สู้ๆนะคะ
โอ้โฮไม่ได้ เดี๋ยวนะคะไอ้ ไม่ ไม่อยากได้ดอกไม้หรือตุ๊กตาแต่อยากได้คนธรรมดาที่อยู่ข้างกันก็พอมันเหมือนเหรอคะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
ได้อยู่นะ
มันเหมือนคุณยายเหรอ
น่ารักอ่ะ
ตอนเด็กๆครูสอนให้คิดเลขในใจโตขึ้นมาก็เลยคิดนอกใจไม่เป็นนะ
อ๋อ
โอ้ ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยความน่ารักมันคืออะไรกัน
เหมือน เหมือน
ตอนเด็กๆครูสอนให้คิดเลขในใจโตขึ้นมา ก็เลยคิดนอกใจไม่เป็นอะนะ
เอ้
อืม
ย
เก่งเก่งมากแล้ว
คุณสยามหัวเราะแห้งแล้วอะ
ลุกเขิน
ไม่เป็นไรนะคะเอ
โอ้นะ
เออไม่
วาพร้อม
คะ
เป็นไรนะ
ที่จะปาดน้ำตาให้คุณสยามเสมอ
อุ๊ยเขาจีบกันน่ะ
ขอบคุณนะ
สนใจมาอยู่ที่ถ้ำของเอวาสักคืนสอง
เป็น
อยาก
คืนไหมคะ
แมวถ้ำเหรอคะ
ชอบด้วยเหรอ
ได้เลยค่ะ
สรุปคะแนนก่อน
บ้านเพลย์มอนะคะได้ 50 คะแนนนะคะในวันนี้ แล้วก็ลูซิดนะคะได้ 70 คะแนน แล้วก็บ้านเอเซนเชียได้
ค่ะ
35 คะแนนค่ะ บ้านลูซิดนี่มาแรงจริงๆ
ใช่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะฝากช่อง้ก่อนปิดรายการนะคะ
เย
เอวาเลียนะคะจาก Algorithm Project ค่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ
สามารถติดตามเอวาได้ทั้งใน Twitter evalia_arp หรือว่าช่อง YouTube Channel Evalia CH นะคะเย้
บลูจังนะคะจากช่อง Blue จัง GMOT นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนิ้งน้องนิ้งน้องให้บลูจังด้วยนะคะเราอาจจะเจอกันที่โบสถ์ต่อก็เป็นได้นะทุกคน
ชอบที่ทุกคนมีสวัสดีอ่ะ
<laughs>
ตลกมากเลยนะ
ไปลองมาไหว้สวัสดีค่ะสยามนะคะเป็นแมววิเชียรมากนะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทั้งทีมงานแล้วก็ทางสาวๆโพลีกอนแล้วก็ทาง member ทุกคนนะคะที่ชวนสยามนะเจอกันค่ะ
ว้า
ว้า
โอ้
ว
ว
บ๊ายบายนะคะทุกคน
นะคะทุกคน
ไว้เจอกันใหม่